ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ สามD เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ อาชีพพรานป่าของลิว ที่ตนใช้ดำรงชีวิต และทำมาจากรุ่นสู่รุ่น ที่พ่อได้สอนวิชา ในการใช้ชีวิตรอดในป่าลึก ซึ่งการเข้าป่าทุกครั้ง ก็จะนำสัตว์ที่ตนล่ามา เพื่อรอแม่ค้าในตลาด มาซื้อไปขายต่อไป ซึ่งการใช้ชีวิตของพรานลิว ก็จะอยู่แบบชีวิตเรียบง่าย ที่อาศัยตามป่าตีนเขา และสร้างที่พักห่างไกลจากผู้คน แต่ก็มีผู้คนไม่น้อย ที่ได้จ้างชาวบ้านให้เข้ามา เพื่อขอพบตัวกับพรานลิว ที่จะจ้างให้พาเข้าป่า เพื่อไปล่าสัตว์หายากตามใบสั่ง แต่พรานลิวก็มักปฏิเสธไป ด้วยการไปล่าสัตว์หายาก นั้นเป็นสิ่งที่พรานลิวไม่เห็นด้วย และไม่สนับสนุนกลุ่มคนพวกนี้ แต่ในช่วงสายวันนั้น ก็ได้มีกลุ่มนักศึกษาสองคน ได้พยายามมาหาพรานลิว เพื่อจะว่าจ้างเข้าป่าแห่งนี้ ซึ่งนักศึกษากลุ่มนี้ ก็ต่างต้องการที่จะเข้าป่า เพื่อไปศึกษาสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ และอนุรักษ์ให้คงเดิมต่อไป ซึ่งการมาของนักศึกษา ก็ทำให้พรานลิวมองเห็นถึงประโยชน์ ที่จะช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่า และเป็นผลดีกับป่าบ้านเรา ได้ แต่พวกเองต้องทำตามกฎข้า ขอบคุณครับพราน ผมจะทำตามกฎทุกอย่าง เมื่อถึงวันนัดหมาย ที่ทางพานหลิวได้กำหนดเดินทาง ซึ่งจะเป็นวันเลิกดี ตามความเชื่อของพานศึกษามา ซึ่งพิธีการตามความเชื่อ ก็เป็นการถือฤกษ์เปิดป่า ที่ทางนายพรานต่างเชื่อกัน และถือเป็นการขอเจ้าป่าเจ้าเขา ในการเดินป่าให้รอดปลอดภัย เมื่อเดินทางเข้ามาเขตป่า ก็เป็นป่าดงพงไพร ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และหลายรอบไปด้วยต้นไม้ ซึ่งการเดินป่าวันนี้ ก็ตั้งใจจะมาดูสัตว์ป่าสงวน ที่พานเคยพบเจอด้านใน ที่เป็นแหล่งอาศัยของพวกมัน ซึ่งในป่าแถบนี้ เมื่อได้ย่ำกายเข้ามา ก็ต้องใช้ความชำนาญของพราน ที่จะพาทุกคนไม่หลง และกลับออกไปได้อย่างปลอดภัย การสำรวจวันนั้น ทั้งคู่ก็พบกับสัตว์มากมาย ที่อยู่ในระหว่างเดินทาง และเก็บข้อมูลเพื่อลงบันทึก และศึกษาเพื่อนำไปเรียนรู้ ตามความต้องการที่ได้เข้ามา โดยพื้นป่าแถบนั้น ก็เริ่มเป็นภูเขาสูงชัน ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อให้ฝูงสัตว์ได้ดื่มกิน และดำรงชีวิตตามปกติ ในเวลาเที่ยงของวัน ทั้งสามก็มาถึงยังจุดหมาย ที่พาลิวหาที่นั่งพัก และปล่อยให้ทั้งคู่ชื่นชมสัตว์ป่า และกำชับว่าห้ามไปไหนไกล จากจุดที่พานได้นั่งเฝ้ารอ เพราะอาจจะทำให้พลัดหลงได้ แต่ในเวลานั้น เบิ่มก็ได้ปวดหนักขึ้นมา จึงมองหาพื้นที่ปลดทุกข์ ที่อยู่บริเวณพุ่มไม้ใกล้ๆ พานเร็ว ไปเบิ่มไม่รู้หายไปไหน สงสัยมันหลงไปในป่า ข้าบอกแล้วไง ว่าจะเดินไปไหนไกล แต่เหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้น ด้วยเพื่อนอีกคนได้หายไป จากการปวดหนักจึงเข้าไปในป่า และทำให้หลงหาทางกลับไม่เจอ พานหลิวเริ่มออกตามหา ตามเส้นทางที่คาดว่าจะเจอ พร้อมกับเวลาที่ต้องหมดลง ในการต้องใช้เดินทางกลับหมู่บ้าน ก่อนท้องฟ้าจะมืดค่ำเสียก่อน ไอ้เบิ้ม พวกข้าหาตั้งนาน ไปเร็วรีบออกจากป่า เดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อน พานริวตามหาจนเจอ ก็ใช้เวลาไปจนเกือบค่ำ ที่พานได้คำนวณเส้นทาง ก็พอจะเดินกลับหมู่บ้านได้ ด้วยเวลาที่ค่ำไม่มาก แต่เหตุการณ์นี้ พานริวก็ต่างรู้ดี ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น ที่บางอย่างคงไม่พอใจ และต้องรีบออกไปโดยเร็ว โดยบรรยากาศในป่า ที่มองเห็นท้องฟ้าลำไร แต่ด้านในก็ผิดกัน ที่ต่างก็มืดและให้ความวังเวง พวกเองเห็นอะไร ไม่ต้องไปทักไปพูด แค่เดินตามข้ามาพอ ครับพาน ซึ่งการที่พานพูดเช่นนี้ ก็ทำให้ทั้งคู่รับรู้ได้ ว่าการเดินทางหลังตะวันตกดิน นั้นมีความน่ากลัวเพียงใด ในเวลาไม่นาน ท้องฟ้าก็ได้มืดลง พร้อมกับบรรยากาศของป่า ที่มีเสียงสัตว์ร้องระงม แต่ในระหว่างที่เดิน ก็ได้เห็นชาวบ้านเดินสวนมา ที่ในป่าลึกแบบนี้ คงไม่ใช่เรื่องที่ปกติแน่ๆ พรานได้กำชับอีกรอบ ว่าคำเตือนที่พรานพูดนั้น ให้ทำตามอย่างเคร่งครัด และไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้าง ซึ่งชาวบ้านทั้งสอง ก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป แต่มีลักษณะแปลกๆและเดินไม่สนใจพวกตน แต่มีบางอย่างที่สังเกตได้ คือชาวบ้านที่เดินอยู่นั้น เป็นการเดินที่เท้าไม่ติดพื้น คล้ายกับการลอยอยู่บนอากาศ ทุกคนต่างเงียบไม่พูดอะไร ด้วยข้อห้ามที่พานบอกไว้ ว่าห้ามทักทุกสิ่งที่เจอ การพบเจอของทั้งคู่ ก็เป็นการเจอครั้งแรก ที่ต่างก็พากันตั้งสติ และเดินต่อไปแบบไม่สนใจ แต่เมื่อเริ่มดึกมากเท่าไหร่ ก็ทำให้ทั้งคู่ได้แต่ภาวนา ถึงการออกจากป่าให้โดยเร็ว และมองแค่พรานที่ได้เดินนำ พอในระหว่างทางที่เดิน ได้มีร่างของผีป่ามากมาย ได้แสดงตัวอยู่รอบๆบริเวณ และมีสภาพที่ไม่น่ามอง เวลามาถึงสามทุ่ม พานิวก็พาออกจากป่า ที่เจอกับหมู่บ้านของตน และโล่งใจเป็นอย่างมาก ซึ่งการพบเจอเหตุการณ์ ก็คงเป็นเพราะไปถ่ายหนัก โดยไม่ได้ยกมือขออนุญาต และถือเป็นการลบหลู่พื้นที่ ซึ่งทุกบริเวณของป่า ก็ล้วนมีแต่สิ่งลี้ลับ ที่ปกปักรักษาพื้นที่ ตามความเชื่อของกลุ่มชาวบ้าน และความโชคดีของทั้งคู่ ที่ได้ผ่านริวเดินทางไปด้วย ซึ่งจะรู้วิธีการเอาตัวรอด จากอาถรรพ์ของพื้นป่า และยังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่คิด